จัดงานชมชิมช็อปผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนชาติพันธุ์จังหวัดแพร่ สู่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนบนพื้นที่สูงค่ะ ที่กาดสามวัยตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ นายคุณากรคหคชหิรันค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เปิดงานชมชิมช็อปผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนชาติพันธุ์จังหวัดแพร่ สู่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ โดยศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดแพร่ ร่วมมือกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ สำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่ และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ จัดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูง สู่ผู้ประกอบการสังคมรุ่นใหม่ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานตามแผนการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน ส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนบนพื้นที่สูง เข้าสู่การรับรองมาตรมาตรฐานประเภทต่างๆ ส่งเสริมการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยี นวัตกรรม และการจำหน่ายในสังคมยุคใหม่ค่ะ
การจัดงานในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมประกอบด้วยนิทรรศการและสาธิตภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์จังหวัดแพร่ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนชาติพันธุ์ สินค้าทางวัฒนธรรมของจังหวัดแพร่ การแสดงทางศิลปวัฒนธรรม วงดนตรีโฟกซอง กิจกรรมส่งเสริมการขายและลุ้นรับรางวัลอื่นๆอีกมากมายครับ